สวัสดีครับนี่คือ Insight News เล่าข่าวการเมือง รุมรักทักษิณ ประวิตรชิงโหวตฟรี พีระพันธุ์ขายพ่วงสวโหวตฟรีมีเงื่อนไข ประวิตรชิงตัดหน้าพีระพันธุ์ค่ายสองลุงแย่งกันเล่นละครสลายขั้วเพื่อชาติต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี ในที่สุดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ตัดสินใจนำพรรคเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อไทยตามสูตรสลายขั้วการเมืองขณะที่นายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติยังไม่ขยับแต่ลูกพรรคกลับมีอาการร้อนรนอยากเข้าร่วมโครงการสลายขั้วสลายสีเสื้อ ล่าสุดพรรคเพื่อไทยเปิดดีลรัฐบาลพิเศษโดยมีการแถลงข่าวไปแล้วรวมแล้ว238เสียงประกอบด้วยเพื่อไทย141เสียงภูมิใจไทย71เสียงชาติไทยพัฒนา10เสียงประชาชาติ9เสียงเพื่อไทยรวมพลัง2เสียงชาติพัฒนากล้า2เสียงเสรีรวมไทย1เสียงพลังสังคมใหม่1เสียงและท้องที่ไทย1เสียง ส่วนพลังประชารัฐ40เสียงและรวมไทยสร้างชาติ36เสียงได้มีการเจรจาทางลับกันไประดับหนึ่งแต่จะไม่มีการแถลงข่าวร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเมื่อถึงวันประชุมรัฐสภาโหวตเลือกนายกสสทั้งสองพรรคจะโหวตเห็นชอบนายกพรรคเพื่อไทยหลังจากนั้นจึงจะมีการพูดคุยเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล วันที่10สิงหาคม2566ไผ่ลิกสสกำแพงเพชรมือขวาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐออกมาให้ข่าว40สสพร้อมโหวตฟรีๆไม่มีเงื่อนไขให้นายเศรษฐา ทวีสิน เมื่อนักข่าวถามเรื่องไม่กลัวโดนหลอกโหวตฟรีหรือไผ่ลิกกล่าวว่าไม่กลัวโดนหลอกเพราะไม่ได้คุยอะไรไม่คาดหวังไม่ผิดหวังและเราพร้อมอยู่แล้วในการเป็นรัฐบาลเราเป็นมา4ปีแล้วถ้าช่วยประเทศตรงไหนได้ก็ช่วย อย่างไรก็ตามเมื่อได้เสียงจากพรรคสองลุงสิ่งที่ตามมาก็คือเสียงสวที่จะโหวตเห็นชอบแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยโหวตฟรีไม่มีในโลกหลังไผ่ลิกให้ข่าวสสพรรคพลังประชารัฐจะโหวตให้นายเศรษฐากลางดึกคืนวันที่10สิงหาคม2566มีการผลิตข่าวชิ้นหนึ่งว่าด้วยเรื่องลับในการเจรจาระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยรายงานชิ้นนั้นระบุว่านางสาวแพทองธารชินวัตรไปพบกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ตึกไทยซัมมิตไม่ใช่เป็นการไปขอเสียง151เสียงจากพรรคก้าวไกลอุ๊งอิ๊งไปแจ้งกับก้าวไกลถึงความจำเป็นที่ต้องเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ โดยอาศัยเสียงของพรรคพลังประชารัฐจากข่าวชิ้นนี้บอกให้รู้ว่าเพื่อไทยจะเลือกเพียงหนึ่งลุงคือพลังประชารัฐแต่เท็จจริงอย่างไรสักพักก็คงมีคนในก้าวไกลออกมาพูดบ้างหากเรื่องนี้เป็นแค่ข่าวปล่อย โหวตหมู่หรือโหวตเดี่ยวทำไมพรรครวมไทยสร้างชาติจึงไม่ขยับออกมาแสดงความจริงในการโหวตให้เพื่อไทยเหมือนพรรคพลังประชารัฐคำตอบคือพลังประชารัฐมีลุงป้อมเป็นผู้กุมอำนาจในพรรคเพียงคนเดียวขณะที่รวมไทยสร้างชาติเมื่อไม่มีลุงตู่สสก็แยกเป็นก๊กใครก๊กมันกลุ่มสปอนเซอร์พรรคได้แก่สุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาหม่อมหลวงชโยธิตกฤษดากรและพิชารัตน์เหล่าหพงษ์ชนะกลุ่มอดีตประชาธิปัตย์และกปปส.พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคและเอกนัฏพร้อมพันธ์มีกำลังอยู่ในมือทั้งสสบัญชีรายชื่อและสสภาคใต้เกือบ 20 คน กลุ่มสามมิตรเก่าธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อและอนุชานาคาใสสสชัยหน้าที่สมศักดิ์สุริยะก็อยากให้มาอยู่กับเพื่อไทย กลุ่มมังกรน้ำเค็มเฮงสุชาติชมกลิ่นที่มีสสในซุ้ม5คนก็พร้อมจะแยกตัวไปอยู่กับพรรคอื่น อีกด้านหนึ่งมีนักวิเคราะห์หน้าจอทีวีรายหนึ่งได้วิเคราะห์ว่าโอกาสที่เพื่อไทยจะเลือกพรรคลุงตู่คือรวมไทยสร้างชาติเพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีสวอยู่ในเครือข่ายมากกว่าพลเอกประวิตรฟังดูเป็นตลกร้ายทางการเมืองเมื่อพรรคสองลุงต่างแย่งกันเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อไทยถึงขั้นเล่นสงครามข่าวกันเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ